สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับคลิปนี้พบกันกับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับวันที่ 4 นะครับสิงหาคม 2568 นะครับเป็นแนวทางของวันจันทร์นะครับพี่ๆเนาะสำหรับแนวทางวันนี้นะครับท่านใดชื่นชอบยังไงนะครับแล้วค่อยตามเนาะแนวทางนะครับผมก็ทำตามสูตรคำนวณนะครับแล้วก็นำตัวเลขมาฝากพี่ๆสมาชิกนะครับวันนี้วันจันทร์เนาะท่านใดยังไม่มั่นใจหรือไม่แน่ใจก็รับชมเป็นแนวทางไปก่อนได้นะครับพี่ๆ แนวทางวันจันทร์นะครับผมในรอบเช้าเนี่ย ผมให้ไปที่ เลขนะครับเป็นโลกซะแล้วนะเลข 6 นะครับ กับเลข 7 นะครับเนาะ6 กับ 7 รูดไปที่ เลข 7 นะครับ 7 ก็จะมี 7 ก็จะมีที่ 75 78 79 นะครับ 65 68 69 3 ตัวนะครับ 6 7 5 นะครับ อันนี้ในรอบเช้านะครับพี่ๆ 75 นะครับแล้วก็ 78 65 นะครับ ส่วนแนวทางนะครับในรอบบ่าย แนวทางในรอบบ่ายผมให้ไปที่เลข 4 กับเลข 7 นะครับ สายรูดนะครับผมให้ไปที่เลข 4 41 43 46 71 73 76 3 ตัวผมให้ไปที่ 7 4 1 41 นะครับพี่ๆแล้วก็ 43 73 นะครับ สำหรับแนวทางนะครับผมหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกติ ในวันจันทร์ที่ 4 นะครับสิงหาคม 2568 นะครับก็ขอให้พี่ๆนะครับสมาชิกนะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือว่าสมาชิกใหม่นะครับก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆนะครับผมเนาะก็ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับก็เดี๋ยวนะครับพี่ๆน้องท่านใดนะครับน้องท่านใดที่สนใจอยากเข้ากลุ่มแนวทางฟรีนะครับพี่ๆก็คือเดี๋ยวผมจะมี ก็คือจะมีการเขาเรียกว่าสร้างกลุ่มใหม่เนาะก็เป็นกลุ่มแนวทางนะครับเนาะท่านใดที่ชื่นชอบก็เดี๋ยวถ้ามี นะครับข้อมูลยังไงอีกทีเดี๋ยวผมจะเอามาลงให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมได้รับฟังกันนะครับตอนนี้ก็คือว่าขอเก็บรายละเอียดนิดหนึ่งก่อนนะครับเนาะ ว่าจะทำกลุ่ม ประมาณแบบไหนนะครับเนาะเดี๋ยวจะแจ้งพี่ๆสมาชิกในช่องทาง YouTube นะครับเนาะอีกไม่นานนะครับอีกไม่นานเนาะก็ขอบคุณพี่ๆสมาชิกหลายๆท่านเนาะที่เราติดตามสนใจอยากเข้ากลุ่มแนวทางนะครับเพราะว่าในกลุ่มเนี่ยก็มีหลากหลายแนวทางนะครับตั้งแต่เช้าเนาะตั้งแต่เช้ายันดึกนะครับที่ผมให้แนวทางเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับขอให้พี่ๆทุกท่านนะครับโชคดีนะครับสวัสดีครับ